สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วพา เดินดูน้ำไหลทางนะคะเนาะไม่มีอะไรมากค่ะ คือรายงานสถานการณ์ ฝน ตกทุกวันค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ <laughs> พาเดินดูน้ำนะคะ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อะไรอะไรก็ลงไปเรื่อยๆเนาะเผื่อเพื่อนอยากดูเนาะอยากชม เวลาฝนตกนะคะ น้ำไหลทางเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะไปถ่าย เดินไปทุ่งนาค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ดูในบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆ ตกอีกแล้วค่ะพี่น้องฝนตกอีกแล้วค่ะน้ำท่วมบ้านหมดแล้วค่ะเนี่ย ทางบ้านหลังบ้านท่วมหมดเลย ตกอีกแล้วค่ะ หลังจากลงไหลแล้วเนาะ ลงไหลแล้วก็ตกอีกค่ะเพื่อนๆ น้ำไหลทางเลย รายงานข่าวค่ะพี่น้อง รายงานข่าวเด้อน้ำไหลทาง พาดูน้ำเด้อค่ะคลิปนี้ น้ำไหลทางค่ะ น้ำไหลแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่นี่นี่ดู นี่ มันตกมาจากทางโน้นเนาะมันไหลไหลมา ไหลมาไหลมา นี่ค่ะน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ น้ำไหล มันท่วมหมดแล้วค่ะนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันไหลไหลแรงขนาดนี้เลยค่ะหลังจากแม่แก้วลงไลฟ์เนาะ แม่แก้วพาเดินไปดูนะคะ เต็มถนนหนทางหมดแล้ว เต็มถนนหนทางหมดแล้วค่ะ